สวัสดีจ้า พี่นาซ่อมผ้าแฟนเพจนะคะ วันนี้จะมาแก้กางเกงเลกกิ้งตัวนี้นะคะ เอาสะโพกเข้าตามขีดนี่นะคะ ขีดนี่แล้วก็เขาให้ลด เอวลงมาด้วยเนี่ย เอวเขาเป็นแบบขอบต่อ เราเลาะออกแล้ว ทีนี้เราจะไม่ไม่ไม่ห่อยางแบบนี้แล้วนะ เดี๋ยวเราจะใช้ยางโค้งใส่ในนี้เลย แล้วก็พับขอบลงแบบนี้เลยนะคะ เนี่ย แก้ไขปัญหาคือเป้ามันยาน แล้วก็เก็บตรงสะโพกเข้าตรงนี้ นะ เนี่ย อันนี้ก็คือเราจะไปใช้จากโค้งสี่เส้นนะคะ ไปทำกันเลย เอวนี่ก็ลดยางสี่นิ้วนะคะสี่นิ้วเราก็ตัดออกนะคะ ตัดออก เนี่ยสองนิ้วแบบนี้นะคะ แล้วก็ไปต่อยาง ตัวนี้ด้านข้างเราจะเข้าเก็บเข้านะคะสองนิ้วสองนิ้วเราก็จะโค้งกินจากตะเข็บข้างเข้ามาหนึ่งนิ้วนะคะ กลางออกก็จะเป็นสองนิ้ว อาการคือสะโพกหลวมมาก สะโพกเขาหลวมมากเลยเนาะเขาจะใส่ไปเป็นแบบเลกกิ้งออกกำลังกาย เราก็ใช้จากโค้งเดินเลยนะคะ วิธีการว่าทำไมเราไม่ขีดนะคะ เราจะใช้คำนวณจากเส้นเส้นแรกเข้ามานะคะหนึ่งนิ้วใหญ่หนึ่งนิ้วแล้วก็คำนวณดูเลยว่าหนึ่งนิ้ว เท่ากันมาตลอดนะคะ ไม่ต้องไป แต่งให้คดให้โค้ง อันนี้คือเนื้อผ้าที่เราโค้งออกนะคะ เนี่ยเราจะเล็งให้มันเท่ากันแบบนี้เลยนะตะเข็บข้างเราก็จะได้ความใหญ่เท่ากัน แล้วก็ที่เราเก็บทิ้งเท่ากันนะคะ เนี่ยวิธีการนะคะ เราจะใช้ตีนผีเนี่ยนะ ตีนผีใบมีดเนี่ยเล็งนะคะ อันนี้คือเส้นนะคะ เราก็ใช้ตีนผีใบมีดเนี่ยให้ตัดเข้ามาหนึ่งนิ้วเลย มันก็จะได้ง่ายไม่ต้องไป นั่งเจียนนะคะ จะมีเสียงประกาศรบกวนนิดนึง เพราะว่าทางหมู่บ้านเขาจะซื้อยาที่รักษาคนที่ป่วยอยู่ในหมู่ในบ้านอ่ะ เอามาแจกบ้านละกล่องนะคะ ยาอะไรไม่รู้จำไม่ได้แล้ว เขาก็เลยมีคนไปช่วยบริจาคเขาก็เลยประกาศก็จะเข้ามาหน่อย เพราะว่าลำโพงมันอยู่ตรงบ้านเราพอดีนะคะ อ่าเราก็ทำงานของเราไป เรื่อยๆนี่ก็จะเป็นเห็นไหมคะพอเราโค้งเสร็จแล้วมันก็จะได้ตรงเท่าที่เราเอ่อขีดช็อคพอดี ทีนี้เราก็จะหายางนะคะ ยางที่เราตัดแล้วก็เย็บเข้าแล้ว หาเป็นสี่จุด แล้วก็เอามาเข้าโค้งเข้ากับ ตัวกางเกง โดยเราจะเริ่มจากชิ้นหลังนะคะ เราจะไม่ใช้ขอบต่อละ เราจะใช้ตัวนี้เลย ดึงยางก่อนนะคะ แล้วก็เหยียบไป จะทำเหมือนกับเลกกิ้งที่เราตัดใส่ นั้นนะคะ ที่เราตัดใส่ที่เราบอกเพื่อนๆไป ตอนนี้โควิดมันเยอะกลัวไม่ค่อยจะ มีกระจิตกระใจจะทำงานอะไรเลย แต่ว่าเดี๋ยวจะวันที่หกนี้ก็จะได้รับวัคซีนแล้วนะ ก็เลย เป็นไงเป็นการว่าก็เลยมาทำให้เพื่อนๆดูนะคะ จริงๆก็ทำงานทุกวันแหละ พอเราพวงได้แบบนี้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปลา ตรงนี้เราจะไปเราจะไม่เย็บนะคะ เราจะไปพับเราไปลา ตัวนี้ลูกค้าก็จะตัดขาด้วยนะคะ เราก็จะมาลาขาเนี่ย เราก็ลาแบบนี้เลยนะคะ ตัวนี้จักรลาเป็นจักรที่ทำผ้ายืดโดยเฉพาะ ถ้าหากว่าเราไม่มีเราก็ไม่ต้องซื้อนะคะ เพราะว่ามันราคามันสูง พอดีอันนี้ของเรามีอยู่เราก็เลยเอามาใช้นะคะ วิธีการลายางนะคะ เนี่ยเราจะจับยางนะคะ พับ พับลงไปชนตรงนี้นะคะ เนี่ยพับผ้าเข้าไป พับผ้าเข้าไปแบบนี้ พับเข้าไปอย่างนี้ยางอยู่ข้างในนี้นะคะ เป็นด้านนี้เราจะจับทางด้านถูกขึ้นมาทำนะคะ เนี่ยเราพับแบบนี้นะคะ พับผ้า พับยางให้ชนผ้าอย่างนี้แล้วเราก็ดึงเลยนะคะ จังหวะดึงเราจะต้องดึงให้เข้ากันให้พร้อมกัน ถ้าดึงไม่พร้อมกันเข็มมันจะหักได้นะคะ จากลานี่ถ้าเข็มหักเนี่ยมันจะเป็นอะไรที่แบบว่า ยุ่งยากกว่าจากอื่นนะ เข็มมันก็แพงมากเลยนะเพื่อนๆจากลา ถ้าคนที่เขาเก่งๆเขาชำนาญเขาจะ ตั้งเขาจะมีตัวดึงยางไว้ใส่ ครอบไปแล้วมันก็ดึงเลยอ่ะจากมันก็ทำงานมันจะง่าย แต่นี้เราไม่มีเราต้องใช้ความสามารถ ด้วยมือ การทำ ลาขอบยางแบบนี้มันเวลาเราใส่อะความยืดหยุ่นมากๆอะมันจะไม่มีการขาดนะ เวลาเราเนี่ยเวลาเราดึงใส่แบบเนี้ย มันจะไม่มีการขาดนะคะเพื่อนๆเนี่ยใส่รัดคับขนาดไหนมันก็ไม่ขาดมันมันมีความยืดหยุ่นเยอะ เสร็จแล้วเราก็จะได้ยางยืดขอบเอวแบบนี้นะคะเนี่ย หน้าหลังก็จะเป็นแบบนี้นะ ข้างในก็จะเป็นแบบนี้มันก็จะเป็นโซ่ๆแบบนี้นะคะเนี่ยเหมือนที่เราซื้อใส่นะ ส่วนปลายขานะคะที่ลานะคะอันนี้ก็เป็นด้านผิดก็จะเป็นแบบนี้ส่วนด้านนอกก็จะมีสองเส้นคู่แบบนี้นะคะผ้ามันลายอาจจะมองไม่เห็นหรอก ดูรูปทรงนะคะเนี่ย ยางมันก็จะชนแบบนี้มันก็จะสวยนะคะเวลาลูกค้าใส่ เนี่ยเวลาลูกค้าใส่ก็จะสวยนะคะอันนี้เป็นการแก้งานเลกกิ้งนะคะแก้เข้าลดไซส์ให้ตัวเล็กแล้วก็ลดเป้าที่ยานนะคะเนี่ยโดยการที่เราไม่เอา ไอ้ผ้านี้มาห่อยางแล้วเราพับลงไปแบบนี้เลยนะ ไปแล้วจ้า